สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ดิว เอ็กซ์ ที นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมเดิมนะครับ เกม The Battle Cat ก็วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่เราจะมาเล่นในด่าน Into the Future นะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยเนาะ ก็ด่านวันที่เราจะมาเล่นในด่านนี้ เราก็จะมีทั้งหมดนี่ตัวพวกนี้ มีตัวพวกนี้ นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ ที่ตัวที่รู้สึกเหมือนจะสู้ยากสุดในด่านนี้ก็น่าจะเป็นจิงโจ้ดำนะครับ จิงโจ้ดำสู้ยากสุด โอเค งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า คือผมเล่นมาหลายรอบแล้ว แต่ไม่ก็ก็ไม่ผ่านสักที อ้ออันนี้เออผมลืมบอกไปว่าผมได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เป็นแมวไว้นี่คือเสียไปประมาณ เก้าสิบ cat food ในการที่จะได้มันมา คือมันเป็นบอสอะเวลาเราชนะเราจะได้ตัวนี้มา มันจะเป็นแมวตัวนี้ แล้วก็จะมีหลายตัวเลย มันจะเป็นแมวแบบแมวคล้ายๆแบบมันจะเป็นแมวตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมันกำลังวิ่งไปสู้กับกอริลลา มันเป็นตัวอะไรที่ตีตีคือเดินเร็วมากครับ เดินเร็วแต่ไม่ได้ตีแรงขนาดแบบนี้นะครับ เดินเร็วนะครับ ก็เราจะลองกันเลยเนาะ โอเค เราจะลงตัวแมวนะไปเรื่อย ลงไปเรื่อยก่อน ลงไปจนกว่าเราจะสามารถเรียกตัวนี้ออกมาได้ นี่ตัวนี้ พอเราจะเรียกตัวนี้มา อืม บาฮามุตออฟแคท ตัวนี้เป็นตัวทำ damage หลักนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เราต้องใช้บ่อย ใช้บ่อย จะรู้รู้ว่าใช้บ่อยแน่ๆ มาแล้วมาแล้วจิงโจ้ดำมาแล้วจิงโจ้ดำมา คนจิงโจ้ดำมาแล้ว ระวังตัวเอาไว้ เพราะจิงโจ้ดำมันตีแรง ตีรัว แล้วตี โอเค ปึ๊บชึบเร็ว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 เราต้องชนะ ต้องชนะรอบนี้ต้องชนะชึบยิงสวนกลับไป ยิงมันได้ เราก็น่าจะชนะได้นะครับ ตอนนี้น่าจะชนะ น่าจะชนะ เน้นย้ำคำว่าน่าจะ เพราะตอนนี้เราลงมาด้วยความเร็วแสง ไปลงไปเรื่อยๆ เราต้องฆ่ามาให้ได้ ชื่อโห มาสองตัวอย่างนี้จะสู้ไหวไหมครับเนี่ย เข้ามาเร็วๆเออ ปุ้ม ตายไปตัวหนึ่งแล้ว ชุบเอามาให้ได้ฆ่ามัน วันนี้เราต้องผ่านให้ได้นะครับ โอ้โหทำไมไปเล่นนอกรอบไม่เห็นง่ายขนาดนี้ทำไมอัดคลิปแล้วไปเล่นมันง่ายจัง อืม คลิปเร็ววันนี้รู้สึกมันจะสั้นๆนะ เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะสั้นจริงๆนี่แหละก็มันดูไปผ่านง่ายกว่าตอนที่เล่นนอกรอบ เพราะเล่นนอกรอบมันจะยากกว่านี้ ก็หากใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ตอนตอนนี้ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับแพทไปก่อนนะครับ ชนะ ทำไมมันง่ายกว่าตอนเล่นในนี้อีกอะ ได้มาเก้าหมื่น อืม ก็เดี๋ยวไปอัพตัวแมวกันด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าแมวตัวนี้ นี่ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันได้มาจากไหน แล้วทำไมคัดฟูดผมเหลือขนาดนั้น อืม มันก็เป็นเรื่องจากตอนแรกที่เหลืออยู่สองร้อยทำไมมันเหลือคัดฟูดอยู่แค่นั้นก็ เออก็เดี๋ยวก็รู้นะว่าเราทำไมเราเหลือแค่นี้ เอออันนี้อะไรอ่ะ โอเค อันนี้ เดี๋ยวไปกับตัวนี้ เจ้าตัวนี้ นี่ มันเป็น มันคือตัว มันเรียกว่าอะไร แมวกำแพงอะไอ จุยแคทอะ ไอแมวตัวที่สองอะ รองจากไอแมวตัวเนี้ย ตัวแรกอะ เออ ตัวนี้ผมเอาเลือดมันลดเหลือสามสิบไปก่อนนะครับ หากใครชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ